ลดกระหน่ำ Grand Sale วันนี้ สองพันสิบหก Toyota Camry สองจุดศูนย์ Extremo ราคาล่าสุด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งเงินสดเงินผ่อนลดให้อีก สองหมื่น เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก็บงานสีให้ท่านเรียบร้อยแล้ว วันนี้สวยขนาดไหนไปดู วันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในคลิปเดิมที่กันชนยังมีรอยอยู่วันนี้เก็บสีให้ท่านแล้ว ฝาโปร่งคลิปเดิมมีลักยิ้มนิดหน่อยวันนี้ดูดให้ท่านแล้วนะฮะแต่ขวาวันนี้สีสันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เก็บงานสีขัดสีให้ท่านเรียบร้อย รอบคันนี้สีสันวันนี้ค่อนข้างลงตัวแล้วนะฮะ ในคลิปเดิมใครจำกันได้สเกิร์ตแถบนี้ยังมีรอยอยู่เลย วันนี้เก็บสีให้เราเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูคลิปเดิมก่อนที่เราจะเก็บงานกันเลยดีกว่าว่าก่อนเก็บงานเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูสวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ใครตามหารถเก๋งสมรรถนะดีๆ รถเก๋งขนาดใหญ่ที่บอกเลยว่าวันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะฮะ แล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นพิเศษที่คนตามหาเยอะมากๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบหก Toyota Camry เบนซิน สองจุดศูนย์ G Extremo ใหม่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร Camry Extremo ครับ สุดยอดรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ ที่มีความแข็งแรงคุ้มค่าน่าใช้หรูหราในสไตล์ผู้บริหาร กับวันนี้ฮะเป็นตัวรุ่นพิเศษเลยปี สองพันสิบหก เบนซิน สองจุดศูนย์ G Extremo ใหม่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ อ่ะ ตัวนี้ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้นนะ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะครับ มาดูพร้อมกันเลยครับ มากระจังหน้าครับนี่ตัวนี้ Minor Change เรียบร้อยแล้ว ปีผลิต สองพันสิบหก แท้นะฮะ เป็นโครเมียมยาวตลอดทั้งแถบเลยนะ โครเมียมนี่ลากยาวซ้ายจรดขวาสวยมาก ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะ มีไฟตัดหมอกให้ในตัว มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งยังดูดีนะ ยังสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์ให้หน้าหลัง มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน นี่คือ Extremo แท้ๆจากห้างเลยนะฮะ เรียกว่าเอาไปนี่เราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ฝาโปร่งกันก่อนนะฮะ ล้างขึ้นมาแล้ว เท่าที่ดูก็มาด้วยสีขาวมุกสวยๆใช้ได้เลยนะ ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายระยิบระยับ เท่าที่ดูเนี่ยสวยนะ จะมีนิดเดียวคือลักยิ้มตรงนี้นิดหน่อย แหมจะทำสีทั้งบานก็ดูกระไรอยู่เดี๋ยวเบื้องต้นจะให้ลองให้ช่างรักยิ้มดูดเอาก่อนละกันนะฮะถ้าดูดได้จะได้ดูดอย่างเดียวถ้าไม่สำเร็จยังไงก็อาจจะ จำเป็นต้องเก็บสีให้ท่านทั้งบานเลยนะฮะเสียดายผิวเขาเหมือนกันเพราะว่าเคาะไปยังบางใช้ได้นะครับ ส่วนกันชนมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเก็บสีให้ตามเท่าที่จำเป็นละกันนะฮะพวกสกงสเกิร์ตเนี่ยเดี๋ยวเก็บสีให้ส่วนไหนที่สีสันดีงามอยู่แล้วขออนุญาตขัดไปอย่างเดียวละกันนะฮะอย่างแถบขวาเนี่ยขัดอย่างเดียวได้นะครับไม่ต้องยุ่งอะไรอ่ะภาพรวมแถบขวาแถบนี้ดูแล้วน่าจะขัดได้ทั้งหมด เพราะว่าดูแล้วเรียบร้อยดีนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่ๆที่ต้องทำ พยายามจะหาให้ท่านก็ดูแล้วแถบนี้สวยนะครับขัดไปอย่างเดียวละกันเคาะไปยังบางใช้ได้นะฮะยังใสยังสวยผิวเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยมีสเกิร์ตให้ในตัวทรง Extremo แท้ๆเลยนะครับมือจับเป็นโครเมียมแล้วก็มี Smart Entry ให้แล้วนะครับกระจกข้างสีเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวฟิล์มเรียบร้อยรอบคันเจ้าของเดิมแถมมาให้นะฮะหลังคาดูแล้วเรียบร้อยดีนะครับเคาะไปยังบางๆผิวสวยๆเลยนะครับรุ่นนี้เราจะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะฮะแล้วก็แม็กเท่ๆลาย Extremo แท้ๆต้องได้แม็กลายนี้เลยแม็กหน้าเงาร่องดำนะครับสวยใช้ได้นะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโอตานินะครับเบอร์ สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด ปียางใช้ได้นะครับถือว่าไม่เก่า สองพันยี่สิบสอง นี่เองดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับดอกยังเต็มยังสวยได้อีกสักสองปีสบายๆล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะครับแม็กหลังก็สวยเช่นกันนะครับหน้าเงาร่องดำนะครับแล้วก็ยางโอตานิปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังเหลือเยอะมากนะครับได้อีกสองปีสบายๆโครงสร้างกันต่อประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในสวยแห้งเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางซ้ายนะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมหมดนะครับน็อตเดิมๆไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร เสาด้านหน้าขวานะครับขอบยางดึงออกมาและเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะฮะอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกด้านในก็เดิมๆหมดนะฮะแก้มขวาน็อตก็เดิมนะไม่มีขยับอะไรครับมาด้านหลังกันเลยนะครับนอกจากสปอยเลอร์รอบคันเอ้ยนอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วเนี่ยรุ่นนี้จะมีสปอยเลอร์ทรงแนบกับตัวฝาท้ายมาด้วยเป็นทรง Extremo เลยนะครับฝากระโปรงด้านบนดูแล้วโอเคนะสีสันใช้ได้ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวแล้วกันไฟท้ายซ้ายสวยนะครับฝาโปรงด้านหลังโอเคเรียบร้อยนะตัวนี้ สองจุดศูนย์ Extremo แท้เลยไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนหลังสีสันใช้ได้มีนิดเดียวแต่เบื้องต้น เดี๋ยวลองขัดดูก่อนนะถ้าขัดออกขัดไปอย่างเดียวนะฮะอันนี้ถ้าขัดออกขัดไปอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องไปเก็บสีอะไรมากมายนะพวกนี้น่าจะขัดได้ขัดได้ขัดไปขัดไปโอเคฝั่งซ้ายเรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะฮะอ่ะเปิดมาแล้วด้านหลังเดิมหมดแห้งสนิทนะครับเม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมของโตโยต้าฝากระโปรงหลังแหวกดูหัวน็อตหน่อยสิ มองเห็นไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะฮะ แอะ น็อตเดิมฮะไม่มีถอดอะไรฝาท้ายเดิมครับแห้งสนิทรูกลมคมกริบตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามอ้าวมุดเข้าไป ด้านในเดิมๆแห้งๆเลยครับผิวแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับมีถาดรองกันกระแทกแถมมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับพรมสวยเลยครับนี่เนียนกริบเลยนะครับ เปิดมาแล้วด้านล่างมีล้ออะไหล่ให้นะฮะเป็นล้อแม็กด้วย แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ท่านครบครันเลยนะครับด้านหลังแห้งสนิทนะฮะแนวซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีสนงสนิมไม่มีติดแก๊สทุกอย่างเดิม original จากโรงงานแห้งๆเลยนะครับมาต่อแถบซ้ายกันต่อนะแถบนี้เท่าที่ดูสีสันใช้ได้นะฮะชิ้นใหญ่ๆเนี่ยดูแล้วโอเคดูแล้วน่าจะขัดอย่างเดียวก็จบแต่ว่าชิ้นที่เราจะทำให้ท่านคือสเกิร์ตด้านล่างนะฮะส่วนที่เป็นสีเทามีถลอกเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับด้านบนขัดไปอย่างเดียวละกันเพราะว่าเคาะไปแล้วยังบางยังใสใช้ได้นะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะฮะ แล้วก็ฟิล์มรอบคันมีให้ท่านเรียบร้อย ดิสเบรกสี่ล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะครับล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยก็เรียกว่าขับเก่งนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยางโอตานิปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะใช้กันได้อีกสักสองปีแน่นอนนะครับประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วครับขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายอะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดนะสติกเกอร์แผ่นเพลเรียบเนียนสวยงามไม่มีงันแงะแกะเกาอะไรผลิตและประกอบมิถุนายน สองพันสิบหก เลยครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะฮะรหัสเครื่อง หก เอ อาร์ ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม ดี เค แล้วก็ลงท้าย หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดสี่เจ็ด นะครับเรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาแล้วยังเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะครับซอกในแห้งสนิทครับแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะฮะ ภาษีหมดพฤศจิกายนนะฮะอ่าเดือนนะอ่าเดี๋ยวต่อให้ละกันนะแถมให้กระจกเดิมของโตโยต้านะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปคันนี้มีโช้คฝาโปร่งหน้ามาให้ด้วยดีงามสะดวกสบายเปิดขึ้นมาแล้วครับรุ่น Extremo เนี่ยจะเขาจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับมีขายแค่เครื่อง สองพัน เท่านั้น มาด้วยเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลย แล้วก็ประหยัดถึง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น โล เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ โครงสร้างด้านขวาเดิมหมดนะฮะ ฝั่งขวาซอกในแห้งสนิท เม็ดอาร์คสวยงาม แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลย เบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะ แห้งๆ ซับในเดิมหมดนะ ตัวอักษร เก้า อาร์ คมๆเลยนะฮะอ่าแก้มขวา เดี๋ยวจะแหวกก็พลาสติกมันบาง อาศัยดูซับในเอาก็ได้ เม็ดอาร์คสวยงาม มีเบรก เอ บี เอส ด้วย เบ้าโช้คสวยงาม แชสซีสวยงามแห้งสนิท คานก็เช่นกันนะ มีพลาสติกบังนะฮะ จะแหวกให้ท่านดูก็เดี๋ยวว่ากิ๊บล็อกจะกระจุย แต่เอาเป็นว่าเดิมแน่นอนนะ เราตรวจสอบให้ท่านแล้ว แบตเตอรี่ถ้าเกิน หก เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย ถ้าไม่เกิน หก เดือนไปตามนี้ เบ้าโช้คซ้ายขวาสวยงามแห้งสนิทนะฮะ ซับนงซับในเดิมหมดนะฮะเบ้าโช้คสวยงาม เก้า แอล คมๆ เม็ดอาร์คสวยๆเลย ซอกในเดิมหมดนะฮะดูฝาโปร่งก็ได้ น็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับสุดยอด ด้านใต้แห้งสนิทกันร้อนยังสวยมาก สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดเลยนะฮะ รูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่น แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตไม่สะเทือนแม้แต่ตัวเดียว ฝาแท้สลักโตโยต้าคมๆเลย นะ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างเดิมมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันไป ความพิเศษของรุ่น Extremo นั่นก็คือภายในจะเป็นสีดำล้วนๆ ไม่ใช่ดำล้วนดำด้ายแดงเลย <laughs> ขอโทษ มีเป็นเบาะสีดำด้ายแดงนะฮะ แต่โทนภายในจะเน้นโทนดำเลย ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ เบาะที่เห็นนี่คือหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะ ผมมาก็คือฟอกอย่างเดียวนะฮะทำออกมาแล้วสวยมาก ถือว่าดูแลรถดีอยู่แล้วนะฮะเจ้าของเดิม มีเหี่ยวมีย่นนิดหน่อยนะก็ตามอายุนะ แต่ว่าโดยรวมถือว่ายังสวยมากนะครับ แผงประตูเช่นกันฮะของเดิมโรงงานสวยๆเลยครับนะลายมงลายไม้นะฮะมือจับโครเมียมเนาะพลาสติกสีดำสวยมาก ส่วนฟิล์มก็สวยนะครับ เจ้าของเดิมแถมมาเป็นลามีน่าขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์มก็สวยเนาะด้านหลังรุ่นนี้จะมีม่านมือให้ด้วยนะครับ แล้วก็แผงประตูงานวัสดุต่างๆ สวยมากนะครับ ตัวเบาะด้านหลังยิ่งสวยเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งานเขาจะน้อยกว่าด้านหน้า เนียนกริบเลยนะฮะแทบไม่สะเทือนเลยดูสิครับ นี่นะหนังแท้นี่คือของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลย มีหัวหมอน สาม ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิกนะฮะ ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำโยนของไปด้านหลังได้ด้วย แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เยี่ยมไปเลย มาทดสอบการนั่งด้านหลังเลยนะฮะ ผมถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะฮะ บอกเลยรุ่นนี้คุ้มมากๆ โอ้โห นี่ขนาดถอยเบาะคนขับสุดนะ เหลือเลย เหลือเป็นคืบเลยนะฮะ เรียกว่าสมฐานะรถใหญ่ ในสไตล์ผู้บริหารนะใครนั่งด้านหลังนี่บอกเลยนั่งสบายมากนะเวลานั่งทางไกลไปต่างจังหวัดนี่หลับสบายแน่นอนนะปลอดโปร่งไม่อึดอัดเพดานค่อนข้างสูงเบาะให้มาหนานุ่มตัวใหญ่นั่งสบายจริงๆนะครับมีม่านหลังม่านข้างแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหลังด้วยเนาะมีที่เท้าแขนให้ท่านสะดวกสบายมากๆเลยนะมีแอร์หลังด้วยตัวเบาะสวยมากเลยด้านหลังนี่เนียนกริบเลยนะฮะแผงประตูสวยมากครับฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะฮะประตูหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันครับเนียนกริบกริบฟิล์มลามิน่ากรุบกรุบเบาะไฟฟ้าคู่เลยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเบาะหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะครับหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเนียนๆเลยฮะลองขับกันกุญแจก็เป็นแบบ immobilizer หน้าตาแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะอ่ะปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับไมล์ปัจจุบัน หนึ่งแสน intro นานเหลือเกินหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันโลนะฮะก็ประมาณนี้กับอายุรถแปดปีก็ตกปีหนึ่งหมื่นกว่าโลเช่นกันนะ ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเปิดแอร์ก่อนร้อนแอร์ดิจิตอลนะ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับทิศทางทิศทางอะไรก็ดิจิตอลหมดนะฮะแล้วก็ปรับอุณหภูมิดิจิตอลนะฮะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ แอร์ก็เย็นสบายใช้ได้มีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะครับคอนโซลด้านหน้ากันก่อนเนาะคอนโซลจะเป็นงานพลาสติกสีดำแข็งๆแบบนี้เจ้าของเดิมมีแถมตัววัดลมยางมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะฮะบางส่วนนุ่มๆแบบ soft touch นะฮะ แล้วก็มีการเล่นเอ่อด้ายแดงนะเป็นเอกลักษณ์ของ Extremo เลยผสมกับลายไม้สวยๆนะครับ มาถึงหน้าจอกันบ้างนะตัว Extremo จะได้จอ รุ่นนี้เลยเป็นจอแท้ของ Toyota ให้มาเป็นระบบสัมผัสพร้อมเครื่องเสียง เจ บี แอล เลยมี Navigator ด้วยนี่มีแผนที่นำทาง เท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ สุดยอดนะเป็นระบบสัมผัสด้วยใช่ไหมใช่นี่นะฮะเรียกว่าครบเลยมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะครับนี่พร้อมเส้นกะระยะนะฮะ แล้วก็เส้นนำสายตามีให้เรียบร้อยนะฮะ ระบบความบันเทิงอื่นๆก็เหมือนเดิมฮะค่อนข้างครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอ่ะด้านล่างนะฮะก็จะมีม่านหลังด้วยเนาะ อ่าม่านไฟฟ้านี่ เยี่ยมเลยแล้วก็ power outlet นะฮะแล้วก็เป็น ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับ มาถึงตรงกลางเกียร์นะฮะก็จะเป็นแบบออโต้หก speed เนาะมี manual mode ครับปรับเกียร์เพิ่มลดเกียร์ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงซ้ายฝั่งซ้ายจะเป็นที่วางแก้วน้ำมีแท่นชาร์จโทรศัพท์มาด้วยนะเยี่ยมเลยไม่ต้องพกสายชาร์จออกนอกบ้านแล้วนะฮะดีมากๆเลย เนี่ยแค่วาง ก็เปิดเนาะ อ่าเนี่ยวางปั๊บ นี่มีแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลย ตรงกลางที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆสีดำเลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ ด้านในก็โล่งๆไม่มีรูอะไรแล้ว พวงมาลัยครับมีแป้น paddle shift เปลี่ยนเกียร์ได้ที่หลังพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี cruise control ให้ด้วย มี multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวยๆ เนียนๆเลย วัสดุพวงมาลัยสวยมากครับ ไม่มีถลอกไม่มีลอกเลยนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางด้วยฮะ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบเลยนะฮะ กระจกไฟฟ้านี่ออโต้หมดครับทั้ง สี่ บาน โอ้ดีมาก อันนี้ผมชอบ central lock ใช้ได้เนาะกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ได้พับไฟฟ้าด้วยนะฮะ มี blind spot sensor ด้วยนะ มีปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์ถอย blind spot sensor ระบบควบคุมการทรงตัว กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะ ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่ง ด้านหลังอีกอ่าคู่หนึ่งนะฮะ ที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่างให้ทั้งสองฝั่ง เพดานเป็นสักหลาดสีเทาสวยๆเลยครับ เนียนๆเลยนะ เจ้าของเดิมทำอะไรไป B Quick นะฮะ เข้าไปเมื่อเมษาที่ผ่านมาตอนนั้นไมล์แสนสามสามขยับไปประมาณ ห้าพัน โล เปลี่ยนไส้กรองแล้วนู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เอาเข้าโตโยต้าให้ละกันนะฮะ เก๊ะซ้ายนะเปิดมาแล้วนะฮะ ก็จะมี อ่าคู่มุงคู่มือแฟ้มเฟิร์มอะไรเนี่ยมีครบเลยนะฮะ คู่มือหน้าจอ Navigator แฟ้ม คู่มือใช้งานทั่วไปมีให้ท่านครบเลยนะครับสำเนารถกันหน่อยฮะ คันนี้รถบ้านมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ โมเดลผลิตครับปี สองพันสิบหก แท้ๆเลย ป้ายกรุงเทพนะครับ จดทะเบียนก็ สองพันสิบหก นะครับ สีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม ดี เค หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เครื่องยนต์ สอง เอ อาร์ พี หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง สี่ เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ลองขับกันเลย เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า เรื่องวิ่งทางไกลนี่สบายหายห่วงพละกำลังเหลือๆอ่ะอยู่ท่านี้ทดสอบวงเลี้ยวก่อนก็ได้ นะดูความคล่องตัวก่อนนะฮะ แม้ว่าจะเป็นเก๋งขนาดใหญ่แต่เรื่องความคล่องตัวถือว่าใช้ได้เลย วงเลี้ยวค่อนข้างแคบนะฮะ นี่ไม่ได้หักหมดเลยนะ เหลือๆเลยนะครับ กลับรถในพื้นที่แคบๆง่ายนะฮะ ทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกนะครับ พละกำลังสุดจริงๆฮะ แค่เครื่อง สองพัน จริงนะ แต่พุ่งมากเลย พุ่งใช้ได้เลย ออกตัวไปนี่พละกำลังเหลือเลย เบรกจึ๊กช่วงล่างแน่นนุ่ม เครื่องนิ่งเงียบ เดินเรียบแอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับ ห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างนะ นั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดเลยนะครับ พวงมาลัยก็ใช้ง่ายนะครับ ไม่ได้เบามากแล้วก็ไม่ได้หนักนะครับกำลังดีพอเหมาะพอดีใช้คำว่ากระชับจับแล้ว firm จับแล้วแน่นดีนะเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะฮะ มีกล้องหลังให้ท่านเรียบร้อยในตัวนะฮะพร้อมเส้นนำสายตานะฮะอ่าโอเคบอกเลยคุ้มจริงๆนะสำหรับใครอยากได้เก๋งขนาดใหญ่นะฮะที่เป็นสเปคตัวระดับออกห้างล้านห้ากว่านะฮะวันนี้อายุรถ แปด ปีไมล์แสนสาม ราคาบอกเลยถูกไปหนึ่งในสามแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยครับไป Camry Extremo นะฮะ โอ้โห บอกเลยรุ่นนี้เนี่ย คนตามหาเยอะมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี ขนาดกำลังพอเหมาะพอดี แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษที่มีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันภายในสีดำ เรียกว่าหล่อโดยที่เราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยใครตามหาอยู่คุ้มมาก ๆ ครับ เพราะว่าราคานี่ลงมาเยอะมากๆครับ วันนี้ครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราตั้งขาย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ Grand Sale เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะครับ มี warranty ให้ท่านด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Extremo สีขาวนะครับ โอ้โห บอกเลยนาน ๆ มาที ใครตามหาอยู่ไม่อยากให้พลาดจริง ๆ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลประพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศ ประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.